ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวโพสต์ Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวเว็บไซต์ smm-ska ดอท คอม กันเนาะเดี๋ยวทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์กันไปได้เลยอ่ะแล้วเราได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงนี้ไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลออกมาไปแบบนี้อ่ะหรือว่าสำหรับใครที่มีบัญชี Google Gmail และอยากที่จะปรับผ่านบัญชี Google Gmail กันดีกว่าก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างด้านนี้แล้วก็ทำการสมัครผ่านบัญชี Google กันได้เนาะซึ่งสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อเข้าใช้งานตามบัญชีที่เคยได้สมัครไปได้เลยแล้วกดลงชื่อใช้งานกันไป อ่ะรอหน่อยเนาะเน็ตก็อาจจะช้าๆหน่อย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวเว็บไซต์ smm-ska ดอท คอม กันเนาะในตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้กับเราได้สามารถจะมาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่เหลือส่วนตรงนั้นนี้ให้สำหรับเราที่จะมาเลือกทำการในส่วนต่างๆตรงนั้นนี้กันไว้ได้แต่สำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาทำการกันไปแล้วอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำรายการอะไรก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ตรงนั้นนี้กันไปได้ที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วได้กดทำมาที่ส่งการเติมเงินที่ได้หน้าต่างตรงนั้นนี้หน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆแค่ได้กดทำมาแล้วทีนี้ก็มาเลือกช่องทางที่การเติมเงินกันไปตรงนี้แต่เขาได้ขึ้นช่องทางเข้าไปแบบนี้สามช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการเติมเงินไปหากเราสนใจจะลงช่องทางไหนในการเติมเงินเราก็เลือกกันไปในสามช่องทางนี้เราก็เลือกเติมเงินไปเท่านี้ง่ายๆก็ได้เปิดการเติมเงินกันได้แล้วสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาเติมเงินไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในตัวเว็บไซต์ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ได้ตัวตรงหน้านี้กันไปได้ที่คำว่าหน้าต่างแรกของเดิมของเราเนาะหรือคำสั่งซื้อใหม่ อ่ะแล้วเราได้กดกลับมากลับมาที่ได้ตัวหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้กดไปที่หมวดหมู่ของเรากันเนาะแล้วเราก็เลื่อนหาดูในตัวหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มยอดแชร์ของตัวโปรเฟซบุ๊กเขาก็ได้อยู่ตรงนี้เลยให้เราได้กดกันไปอ่ะแล้วพอเราได้เลือกไปได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้เราก็เลือกบริการบริการเขาได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เราก็จะขอเราเป็นบริการอันแรกก็ให้กดกันไปอ่ะแล้วพอได้เลือกกันไม่ได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้เราได้กดกลับมาที่ตรงโปรไฟล์เราเพื่อมาทำการสมัครลิงก์ อ่ะและได้ลิงก์ตรงโปรไฟล์กันมาแล้วทีนี้ให้เอาลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มกันไปก็ขั้นต่ำอยู่ที่สองร้อยแล้วก็ใส่สองร้อยเนาะอ่ะเราก็ได้ใส่จำนวนลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วในช่องสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูผลได้เป็นแบบนี้เลยและแถมในการสั่งซื้อยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยแค่เพียงแค่เราได้กดทำให้ตรงนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่ได้ตัวหน้าต่างประมาณการซื้อตรงหน้านี้เขาจะมีหน้าต่างแบบการแจ้งบอกเอ้ยแจ้งบอกยอดและสถานะตรงด้านนี้ให้กับเราสามารถจะดูกันได้ด้วยเนาะเมื่อกี้คือลิ้นพันเลยเนาะก็พูดผิดด้วยก็ขอโทษด้วยเนาะอ่ะก็หน้าต่างตรงหน้านี้เขาได้เป็นหน้าต่างที่ไว้ให้เราได้สามารถที่ได้เช็คดูยอดออเดอร์ของเรากันได้เผื่อใครที่ซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คดูกันเนาะว่าออเดอร์เขาดำเนินการให้เราหรือยังหรือเป็นไงเราลองเข้ามาดูที่หน้าต่างด้านนี้กันไปได้หากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วในระหว่างนี้ยอดออเดอร์อาจจะไม่ขึ้นแบบนี้แต่ว่าเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องหรือสั่งซื้อกันไปแล้วออเดอร์อาจจะมีการผิดพลาดหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันได้ที่คำว่าตั๋ว อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามาครั้งที่ตัวของตัวตรงด้านนี้แล้วทีนี้เราก็มาพิมพ์หัวข้อและข้อความตรงด้านนี้กันไปพอได้พิมพ์ไปเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้ ทีนี้เรากดส่งตั๋วกันไปท่านี้ง่ายๆก็เป็นการแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินจะได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาทำการกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาในขัดข้องแต่ว่ารู้สึกเกิดสนใจอยากจะลองแนะนำให้เพื่อนๆหรือคนรู้จักเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆแค่ให้เราได้กดทำให้ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วก็พอเราได้กดทำมาแล้วที่ในการแนะนำเพื่อนตรงหน้านี้แล้วทีนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในส่วนของหน้านี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเรา แล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของเราให้เขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามมันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วแต่หากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาทำการกันไปแล้วอ่ะก็ได้สั่งซื้อกันแล้วอยากจะดูยอดกันดีกว่าว่าเขาขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงก็ลองสามารถที่จะกลับมาดูกันได้เนาะในส่วนของโพสต์ว่ายอดแชร์ที่สั่งซื้อกันไปว่าขึ้นมาให้กับเราหรือยังหรือว่าเป็นยังไงอ่ะของเราก็สั่งเป็นยอดแชร์ก็จะลองในหน้าจอเช็คกันดูนะว่าเขาขึ้นมาให้กับเราหรือยัง อ่ะแล้วก็ยังไม่ขึ้นทันทีแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนเกินไปนะเพราะในบางทีในการสั่งซื้อเขาอาจจะไม่ขึ้นทันทีแต่ว่าในการสั่งซื้อของเราบางทีอาจจะค่อยๆดำเนินการเพิ่มขึ้นมาอย่างเราสั่งซื้อจะไปสองร้อยบางทีเขาอาจจะค่อยๆขึ้นมาทีละสิบทีละห้าทีละหนึ่งทีละสองก็ว่ากันไปแต่จะขึ้นมาสักครึ่งนึงของจำนวนที่สั่งซื้อกันไปเราก็ต้องรอกันไปก่อนหรือว่าบางทีอาจจะไม่ขึ้นเลยแบบของเราแล้วเดี๋ยวขึ้นมาทีเดียวตอนถึงเวลาจำนวนที่เขาดำเนินการเสร็จแล้วเราก็ต้องรอกันไปก่อนสักครู่นะไม่ต้องมีใจร้อนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะรอเหมือนกันเดี๋ยวถ้าถ้าหากว่าไม่คลิปมันยาวเกินไปก็อาจจะตัดภาพให้ตอนที่ยอดแชร์มันขึ้นเยอะแล้วหรือว่าเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ อ่าแล้วเราก็ได้กลับกันมาจากเมื่อกี้แล้วเนาะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดแชร์ของตัวโพสต์ Facebook เราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเต็มที่เราแบบนี้กันแล้วและแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยเผื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้าไปใช้งานหรือจะเราทำการ ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้าไปทำการตามกันได้ว่าที่ลิงก์เว็บไซต์มาให้อยู่แล้วก็สามารถที่จะกดเข้าไปใช้งานทำตามกันได้เลยอ่ะเว็บไซต์ก็ไม่ได้ใช้งานยากเลยแค่สั่งซื้อกันไปแล้วก็รอเวลาที่เขากำหนดให้เราก่อนหรือว่าจะขึ้นในทันทีหรือว่ายังไงเราก็รอกันไปก่อนแต่ถ้าหากว่ารอกันไปแล้ว อาจจะรอนานเกินไปหรือว่ายังไงยอดไม่ขึ้นสักทีก็ยังให้สามารถที่ไปแจ้งปัญหาหรือติดต่อสอบถามมาหาแอดมินกันได้เว็บไซต์เขาก็มีให้เราได้ใช้งานจะครอบคลุมมากมายแบบนี้หากว่าใช้งานอะไรยังไงแล้วก็ไปแจ้งหรือว่าดูกันก่อนได้นะครับในตัวเว็บไซต์แต่ว่าสำหรับในตัวคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็ไม่มีอะไรจะพูดมากกันแล้วหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปสำหรับภาพไปต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยหรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ได้ดูแล้วก็เข้าใจและดูจนถึงตอนนี้จากในวันนี้ก็ขอบคุณนะ